ครับ
ซีโปรไฟล์ สวัสดีค่ะ คุณพรมา สวัสดีค่ะ คุณโสธรโสธรเราไม่ได้ไปบ้านเลยเด้อวันเนี้ยเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกสาวหยุดก็เลยเฮ็ดกับข้าวปันลูกสาวเนาะ คุณทองดีก็สวัสดีเจ๊นางค่ะ เป็นจังไดเนาะสบายดีอยู่บ่เนาะคุณทอง เป็นจังสั้นล่ะ <laughs> ถ้าอยากหัวเนาะ ส่งใจดวงที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นจังได้เหรียญวิ่งดีอยู่บอกคุณนาง เจ๊นางน่ะมือนั่นน่ะ เขียวมือนั่นล่ะคุณยายมีเขียวมือนั่นล่ะเขียวได้มือเดียวอีหลีตะเงิดบ่ โดนๆเขาจังหยุดเทื่อนึงนะ หยุดในช่วงที่แม่ เลิกงานมาพอดีเนาะ เลยว่า โอ๊ยสะไคบ่ไปตั้งค่าเอา25เหรียญซะสนอก บางคนเพิ่นตั้งค่าเอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นก็เลยได้นะ เอาคุณยายนิตยากำลังรับชมอยู่คุณอมรก็สวัสดีคุณลำไยคุณยายนิตยาสวัสดีเรียน พี่ใหม่ไปรับหรือเปล่า
ไม่ได้จะไปรับพี่จะไปรับเร็ว
อ๋อกันนั่นล่ะอีก80เหรียญคือกันนั่นล่ะจังสิได้เบิกนะวันนี้ปีใหม่ ก็มาฮอดแล้วตอนแรก อย่างเนาะภาษาอังกฤษ <laughs> คุณยายทักทายภาษาอังกฤษเนาะ เอ้ย พักผ่อนพักผ่อน บรรยากาศนี้เนาะ น้องทำงานอยู่ค่ะเอา ทางบ่มีเวลาเลื่อนหน้าฟีดนำหั่นล่ะคำเข้ากะเช้าเนาะ คำกะดึกก็ไคแน่ ยังว่าได้เลื่อนหน้าฟีดเบิ่ง <laughs> ฮะ ไม่มีเหรอ
ตัวนี้
เอ้าอย่าพูดอย่างนั้นสิ ทางอำเภอมณีรัตน์แดงมาตั้งแต่จังหวัดพุ่นน่ะ อำเภอแล้วก็ตำบล หมู่บ้านนั่นล่ะแดงเบิด แดงมาโดนแล้วล่ะงานเพิ่นอยู่ไสก่อนเนาะอเมริกาบ่ หรืออยู่เยอรมันสองนี่ล่ะสองประเทศนี่ล่ะจำบ่ได้ อาจะจ้าทำไมล่ะก็ต้องหวัดดีครับสิโอ้ย น้องมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ มาเนาะขอตัวจ้าไปลงคลิปก่อนเอาคักๆเด้อคุณยายเพิ่นว่าเฮาโพดหน่อยก็โพดลงหลายๆโลด คำคมดู เป็นจังสั้นล่ะ <laughs> ถ้าอยากหัวเนาะ บ่ได้เข้ามื้อนี้หันค่ายากเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกกิน บ่ได้เข้าหลายบ้านเลยมื้อนี้ ค่ะ ก็มันอ่านบ่ได้เนาะคุณยายสุดท้ายก็ได้แปลคือเก่าแม่นบ่ ใจดวงที่หกค่ะเสียงแหบๆแล้ว
น้ำบ่เย็นบ่
เออเอาไม่เย็นนะ คุณทองดีก็คือกันจ้าบ่ท่านได้เบิกคือกันเนาะว่าอัน สัปดาห์นี้คุณโพสต์น้อย คุณโพสต์น้อยลงเพิ่นว่าจังซี่เนาะว่าเอามาเขียวเขียวทุกช่องเลยเขียวได้มือเดียวว่าคุณยายนิด เขียวได้มือเดียวต่อมาลดซ้ำเขียวได้มือนั่นล่ะมือที่โพสต์ เหรียญก็บ่วิ่งเด้คุณเจนาง
ที่เซเว่นน่ะหนูบอกไม่เอาว่าหนูจะเอาตัวนั้น
มิดอิงติงอยู่ โพสต์เขียวได้อยู่มือหนึ่งบ่มืออัน ช่วงปีใหม่ว่าหั่นนะหยุดหลายๆมื้อนะเบิดมื้อนั้นไปตอบเม่นเพิ่นก็ให้เฮามาได้พบปะสังสรรค์กันเนาะ ขอตัวอันปิดบ้านก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อนี้กินกาแฟรอบบ่ายนี่อาจสิดีบ่ได้เจอกันโดนเนาะ บ่ได้เจอกันโดนเนาะตั้งแต่บ้าน นั่นเพิ่นบ่เปิดเนาะกันบ่ได้เจอกัน มื้อนี้เฮ็ดงานก็บ่เปิดฮอดพัดลม เป็นหวัดแห้งหลายเนาะเหมือนกันเลยจ้าเหรียญเดินสาวนุ้ยก็เหมือนกัน สาวนุ้ยเพิ่นเปิดบ้าน ยามมื้อเช้าเนาะ6 โมง มื้อเช้านี่ เหรียญบ่ค่อยเดินเนาะคุณยายเนาะมันเป็นอีหยังก็บ่ฮู้แหมอยู่แต่หม้องเก่าหั่นล่ะเหรียญน่ะบ่ขึ้นบ่ลงบ่ไปไม่ใช่จ้าไปรับเร็ว
วันนี้
รับบ้านใครบ้านแม่นีเหรอ จะเลิก5 โมงบ่เจ๊นางนาลังกาขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานึกว่าสิบ่เห็นเม่นเนาะ คุณนวพันธ์พรหมประเสริฐสวัสดีค่ะย้อนทางบ่มีเวลาเลื่อนหน้าฟีดนำหั่นล่ะคำเข้ากาเช้าเนาะ คำกาเดึกก็ไคแน่ ยังว่าได้เลื่อนหน้าฟีดเบิ่งทางอำเภอมณีรัตน์นั่นแดงมาตั้งแต่จังหวัดพุ่นน่ะ อำเภอแล้วก็ตำบล หมู่บ้านนั่นล่ะแดงเบิด แดงมาโดนแล้วล่ะ เมื่อคืนนี่ก็เดึกตอบเม่นก็ฮอดแต่บ่ทั่วบ่ถึงเอาโลด เดึกหลายหลับหลับนี่จ้ะ รอ เป็นเพื่อนกันค่ะเมื่อไหร่จะได้เงิน เดือน <laughs> เอากินมันก็เลยเดึกเนาะเพราะว่าเลิกงานมา6 โมงแล้วก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ โอ้ยอันกิน บ่ได้เห็นน้องแก้วตาเปิดบ้านจักเทื่อเดี๋ยวนี้ ลื้อนั่นลื้อนี่อยู่กับแม่เพิ่นเสียงดังแซวแซวอยู่ ตั้งโปรไฟล์ใครเนาะเชิญเข้าบ้านเด้อจ้ะ เชิญเข้าบ้านนะคะ บ้านหลังน้อยๆยินดีต้อนรับนะคะสาวนุ้ยคนสวยขอบคุณนะคะ สวัสดีรอบห้องค่ะ ขอบคุณค่ะอ้าว คุณอมรไปคุณโสเขาปันลูกกินเนาะลูกยุดเนาะ ลูกยุดแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วก็ เด็กแล้วบ่ได้ไปบ้านผู้ใดเพื่อนก็ได้กันเนาะ น้องแก้วตาก็สวัสดีคุณนวพันธ์จ้าอยู่บ้านนอกเฮาก็เด็กเลยได้เนาะคุณเจนางเนาะ2 ทุ่มนี่ก็เด็กแล้วบ้านเฮาเนาะ อ่านว่าจังไดล่ะฮัลโหลบ่หรือว่าจังได สวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์เพิ่น ทักทายสร้างรายได้จากเนื้อหาเพิ่นว่าบัดนี้เจ้าของก็บ่มีเนื้อหาใหม่ๆ โอ้คอก็แหบด้วยเด้อนี่ เป็นหวัดได้อาทิตย์กว่า อ๋อทำงานอยู่เหรอเก็บองุ่นบ่น้องแก้วตาหรือทำงานเกี่ยวกับอิหยัง เห็นแต่ไปอันทายดังๆเพิ่นอยากให้เข้ากล้องนี่เด้ เพิ่นอยากให้ได้ยินเสียงเนาะ ต่อไปนี้จะเปิดปกติโอเคก็แม่นได้กับปีหน้าจังมาฉลองกัน ได้นิดหน่อยก็สิดีใจอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็เรียนขยับเป็นซ้ำนี่ก็ดีใจทางอำเภอมณีรัตน์นั่นแดงมาตั้งแต่จังหวัดพุ่นน่ะ อำเภอแล้วก็ตำบล หมู่บ้านนั่นล่ะแดงเบิด แดงมาโดนแล้วล่ะเข้ามา วันนี้รัฐก็เปิดบ้าน2 ทุ่มแล้วแต่ว่ามื้อนี้เลทมาจนว่า2 ทุ่มครึ่งเนาะค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รถก็บ่ปิดประตูเพิ่น ทักทายตอน2 ทุ่มเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ AI สวัสดีค่ะ Facebook ก็แม่นได้กับปีหน้าจังมาฉลองกัน ได้นิดหน่อยก็สิดีใจอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็เรียนขยับเป็นซ้ำนี่ก็ดีใจ สี่หัวแล้วเด้อ อีหลีเขียวมื้อนั่นล่ะมื้อเดียว ปีใหม่ว่าหั่นน่ะ แล้วบ่ได้ซ้ำสิเฮ็ดจั่งใดสิได้อะ สิได้เบิกคือเพิ่นเนาะ เห็นไหมบ่ขึ้นบ่ลงบ่ไปบ่มาไสอยู่หม้องเก่า คุณยายนิดก็สวัสดีคุณลำไยค่ะ คุณยายนิตยายินดีค่ะคุณ แล้วบ่ได้ซ้ำสิเฮ็ดจั่งใดสิได้อะ สิได้เบิกคือเพิ่นเนาะ ฮะ ไม่มีเหรอ
กลัวผีกลัวผี
อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิ ก็แม่นได้กับปีหน้าจังมาฉลองกัน
หนูอยากกินหน่อยคำนี้
ได้นิดหน่อยก็สิดีใจอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็เหรียญขยับเป็นซ้ำนี่ก็ดีใจ อยู่ห้องบัด น้องมาเวลกวนเนาะกับแม่เพิ่น หยอกกันว่าซั่นมานี่ <laughs> เฮาก็สิคืนเวลาให้กับเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆขอบคุณ AI เนาะระบบ AI ที่เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเขียวเบิดคือกันเด้ก็มีแดงแดงคือกันอยู่ ก็อยากว่าเขียวได้มื้อเดียวเนาะแต่อยาก บ่ได้เห็นน้องแก้วตาเปิดบ้านจักเทื่อเดียวนี้ น่าสิเป็นเยอรมันนี่ล่ะ คุณน้องแก้วตาเนาะเพิ่นทำงานเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านว่าสิเข้าไปบัดพอดีเข้างานพอดีคุณสาวนุ้ยเปิดบ้านเดี๋ยวไปย้อนให้เนาะ ถือซะว่าเราว่าสิไปโพสต์อีหยังแน่เนาะโพสต์ก็แนวเก่าซ้ำๆซากๆกับข้าวกับน้ำหรือว่าคลิปก็คลิปกินข้าวกินน้ำคือเป็นจั่งใด อยู่ทางสมุทรปราการบรรยากาศก็ เย็นเนาะเย็นสบายกำลังพอดีนี่ล่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา พักผ่อนเด้อน้องแก้วตามื้อนี้มาเปิดว่าสิเข้าไปบัดพอดีเข้างานพอดีคุณสาวนุ้ยเปิดบ้านเดี๋ยวไปย้อนให้เนาะ